สวัสดีครับพี่น้องพ้องฝูงต่างบริการสุขสันต์มาพบกับผมแอดแมวอีกเช่นเคยนะวันนี้มาพบกับคอนเทนต์ ระบบการแปลงเพศ การแปลงเพศนะทีนี้ทุกคนจะสามารถแปลงเพศได้แล้วนะจากคำแนะนำของทุกๆคนนะฮะเราจึงเพิ่มระบบการแปลงเพศขึ้นมานะฮะการแปลงเพศเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ร้านค้าเนาะมันก็จะมีไอเทมที่เป็นรูปผีเสื้อนะพินผีเสื้อแบบบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยนะเพื่อให้เราสามารถแปลงเพศได้เราต้องกดไปในรูปกระจกครับอ้าวพี่ไอ้กระจกนี่คือยังไงพี่ สร้างกระจกเงาส่องแบบตัวเต็มตัวนะฮะใน ดีแดนของคุณหรือในบ้านของคุณ แล้วกดเข้าไปในปรับแต่งตัวละครเนาะมันจะสามารถปรับแต่งแปลงเพศได้ไอ้กระจกนี่เป็นยังไงฮะกระจกปะเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาของกระจกนะครับ ตัวละครของคุณพร้อมที่แปลงเพศแล้วที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องซื้อชุดใหม่ชุดปัจจุบันของคุณทั้งหมดจะถูกปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติหมายความว่าชุดตัวละครของเราเนี่ยฮะสมมุติว่าเราเป็นตัวละครผู้ชายอยู่เราแปลงเพศปุ๊บชุดทั้งหมดของเราจะแปลงเป็นเพศหญิงทั้งหมดเลยครับไม่ต้องไปหาซื้อชุดใหม่นะ หมายถึงว่าชุด costume ของเราทั้งหมดนะฮะทั้งหมดเลย ชุด costume ทั้งหมดของเรานะพอเราแปลงเพศปุ๊บจากชุดผู้ชายจะกลายเป็นชุดผู้หญิงทันทีเป็นไงดีวะ โคตรดีอ่ะแล้วไอ้กระจก
โอ้ดีมากเลยแหละ
แล้วไอ้กระจกเป็นไงฮะกดตัว B คลิกขวาครับแล้วมาดูที่เฟอร์นิเจอร์ฮะกระจกที่เขาพูดถึงคือกระจกตัวนี้ฮะ นี่ for mirror กระจกแบบเต็มตัวน้องกดเข้าไปในกระจกน้องสามารถปรับแต่งแปลงเพศได้เต็มที่เลย อ่ะน้องก็สร้างกระจกวางไว้ที่บ้านฮะก็แปลงเพศได้เลยครับแปลงเพศผ่านกระจก คนบ้าอะไรแปลงเพศผ่านกระจก ไปต่อเรามาดูเนื้อหากันต่อฮะหลังจากที่เราซื้อผีเสื้อเนี่ยเขาจะแจกผีเสื้อกันคนละ1ผีเสื้อเนาะ ซื้อโดยใช้ Energy Link 1 ครั้งแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นราคาไอเหรียญเนี่ยก็ประมาณ880เหรียญแต่ว่าครั้งแรกเขาแจกฟรี1ครั้งนะ อ่ะท่าทางของ ตัวละครผู้หญิงเนาะจากตอนแรกที่ยืนถ่างขานะฮะถ่างขาตอนนี้ก็จะยืนแบบหุบขานิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> หุบขานิดนึงจะไม่ห่างขาเนาะ ก็ปกติเวลาที่นั่งอ้าขาเนาะตัวละครผู้หญิงนะฮะก็จะนั่งแบบสุภาพเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนะฮะ เห็นไหมจากตอนแรกที่นั่งอ้าขาแหกขากันอย่างนี้นะฮะก็นั่งหุบขาเรียบร้อยขึ้นนะครับเวลานอนปกติก็นอนแบบอ้าขาก็นอนหุบๆหน่อยอะไรอย่างนี้เป็นไงดีป่ะ <laughs> เฮียก็ชอบเลย
นะ
โอเคครับต่อไป การปรับแต่งแสงให้กับตัวละครเนาะคุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวละครที่คุณสร้างขึ้นอย่างสวยงามมันดูไม่เข้ากับแสงบางประเภทนะฮะไม่ต้องพูดถึงอีกต่อไปด้วยการอัปเดตนี้ระบบแสงในเกมจะโดนอัปเดตใหม่ นะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้องที่มีแสงสลัวหรือยืนท่ามกลางแสงสว่าง ตัวละครของคุณก็จะดูไร้ที่ติ นอกจากนี้เรายังปรับปรุงระบบแสงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้แสงที่สมบูรณ์แบบแบบ 360 องศาเลยทีเดียวเชียว ทุกสภาพแวดล้อมนะฮะให้ตัวละครเราดูดีเห็นไหมอันนี้คือก่อนที่จะปรับแต่ง อันนี้คือหลังปรับแต่งตัวละครก็จะดูดีดูสวยทุกที่ทุกเวลานะฮะ ไปต่อฮะ นี่อันนี้คือตัวละครเวลาที่เราปกติก็เราก็ยืนถูกไหมฮะก็ยืนแบบนี้เนาะ ปรับใหม่ฮะ นี่ใส่ส้นสูงเนี่ยสูงน่องส้นสูงนะครับ รองเท้าแตะ สุดท้ายนี้นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการอัปเดต ของเราเท่านั้น เราทำได้ดีแค่ไหนจนถึงตอนนี้ก็ช่วยกันให้คะแนนกันหน่อยแล้วกันนะครับ อย่ากังวลเราจะคอยขัดเกลาแอนิเมชันการปรับแต่งสภาพแวดล้อมและปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างต่อไปอย่างต่อเนื่อง ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้เร็วๆนี้ไม่ว่าคุณภาพฉากที่ดีขึ้น หรือการ teleport ที่ดีขึ้นเซอร์ไพรส์อื่นอีกมากมาย ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้เร็วๆนี้นะฮะก็จากทีม dev ครับ ก็สรุปง่ายๆมีอะไรมากครับ ก็แปลงเพศนะฮะชุดก็ตามหมดทุกอย่างแล้วก็ตัวละครผู้หญิงก็จะไม่ยืนอ้าขาจะหุบขาหน่อยนะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก โอเคป่ะ ส่วนใครที่อยากได้การ์ดแปลงเพศนะก็ซื้อผีเสื้อได้นะฟรี1 ครั้งเนาะ ถ้าอยากแปลงเพศก็ไปกดคุยที่กระจกนะฮะในบ้านก็จะมีกระจกอยู่นี่คือกระจกวิเศษ นี่กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดข้าอยากจะเป็นผู้ชายต้องทำอย่างไรกด F เข้าไปครับ แล้วก็ไปแปลงเพศได้เลย ก็จะมีผีเสื้อตรงนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็นผีเสื้อแปลงเพศนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้เลยกัน